สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Pat Bujo นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ 2 ใน Work and Travel Series ของเรานะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่แพทจะมารีวิวการทดสอบระดับภาษากับทางเอเจนซี่เนาะว่าคำถามที่แพทได้เนี่ยได้คำถามประมาณไหน แล้วแพทตอบไปว่าอะไรบ้างรวมถึงว่าคะแนนที่วัดทดสอบมาแล้วเนี่ยแพทได้กี่คะแนนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกมาแชร์มารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้กันเลยนะครับ แต่สำหรับของแพทนะครับขอบอกไว้นิดนึงว่าแพทไม่มีสัมภาษณ์กับ US Sponsor นะครับแล้วก็งานที่แพทได้ที่จะไปทำ Dunkin' Donuts เนี่ยไม่มีการสัมภาษณ์กับนายจ้างนะครับคือพอเรา match กันในระบบเลือกงานปุ๊บก็ถือว่าเราได้งานเลยนะครับนายจ้างไม่ได้จะมาสัมภาษณ์เพื่อจะมาดู performance เราแล้วก็มาสัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับจะเป็นการคุยกันทางอีเมลซะมากกว่าสำหรับการวัดทดสอบระดับภาษานะครับแพทถือว่าเป็นด่านแรกที่เพื่อนๆต้องเจอเลยนะครับหลังจากที่ทุกคนเลือกเอเจนซี่เสร็จใช่ไหมพอจ่ายเงินค่าสมัครแล้วเนี่ยก็จะต้องมาวัดทดสอบระดับภาษากัน แต่มันก็อาจจะมีบางเอเจนซี่นะครับที่ยังไม่ต้องจ่ายค่าสมัครก็ได้มาวัดทดสอบระดับภาษาก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันยังไงลองไปศึกษารายละเอียดของแต่ละเอเจนซี่ดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับสำหรับเอเจนซี่ของแพทได้แพทไปนะครับเราจะวัดระดับภาษาเนี่ยผ่านซูมนะครับโดยจะสัมภาษณ์กับคนอเมริกันโดยตรงเลย แต่ว่าจะมีแค่เราคนเดียวที่เปิดกล้องนะครับผ่านซูมแต่ว่าอีกฝั่งเขาไม่ได้เปิดเนาะก็ไม่เป็นไรแพทไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว หลังจากสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่ๆเขาก็จะ end Zoom แล้วก็เราจะได้รับสายจากพี่ๆเขาอีกทีนึงเหมือนกับคุยผ่านไลน์อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะโทรมาคุยว่าโอเคผลระดับภาษาของเรานะครับได้เท่าไหร่ ซึ่งแพทนะครับได้ 8 เต็ม 10 นะครับทุกคน บางเอเจนซี่อาจจะ rate เป็น A บวก A B บวกอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เอเจนซี่นะครับ แต่สำหรับของเอเจนซี่ที่แพทไปเขาก็จะให้ rate skill 1ถึง10 นะครับ พอหลังจากที่พี่เขาแจ้งคะแนนเสร็จใช่ไหมพี่เขาก็จะมาคุยเพิ่มเติมว่าโอเคเนี่ยเรากำลังจะไปโครงการอะไรน้องน้องรู้ตัวอยู่ใช่ไหมแล้วก็มันเป็นโครงการอะไรอยากจะให้เราอะลองแสดงความคิดเห็นออกมาว่าที่เราเข้าใจอะถูกต้องหรือเปล่าพี่เขาก็จะคอยฟังแล้วก็จะบอกโอเคโอเค เราเข้าใจถูกแล้ว แต่ตรงนี้ยังเข้าใจผิดพี่เขาก็จะคอยแก้ไข แล้วก็เหมือนเป็นการพูดคุยละลายพฤติกรรมกันซะมากกว่า ซึ่งบอกก่อนว่าคำถามทุกข้อนะครับที่แพทได้คือแพทเก็งคำถามไปนะครับแล้วก็แพทคิดสคริปต์เตรียมคำตอบไว้ทุกอย่างทุกข้อเลยเพราะฉะนั้นคำถามที่ได้ก็คือตรงหมดทุกข้อทุกคำตอบทุกคำถามเลย เพื่อนๆก็ลองเข้าไปในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ไป search ที่ค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่าวัดทดสอบระดับภาษา เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามีคนมาแชร์ไว้เยอะมากว่าคำถามที่โดนประมาณไหนได้คะแนนเท่าไหร่กัน แล้วก็คำตอบที่แต่ละคนตอบอะประมาณไหนเพื่อนๆก็ไปลองดูแล้วก็มาปรับใช้ให้มันเข้ากับตัวเองแล้วก็มาลองฝึกตอบสุดท้ายแล้วพอเวลาสัมภาษณ์อะมันจะ smooth มากยิ่งขึ้นดีกว่า มาด้นสด อันนี้คือในกรณีสำหรับเพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงในภาษาอังกฤษแล้วก็อาจจะประหม่าอะไรเงี้ยลองไปเก็งคำถามจากในกลุ่มนี้มานะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันที่คำถามข้อแรกนะครับคำถามข้อแรก basic เลยก็คือ can you introduce yourself please ก็ให้แนะนำตัวเองนะครับสำหรับคำตอบที่แพทตอบไปก็แน่นอนบอกว่าเราชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไรอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรียนอยู่ที่ไหน หลังจากนั้นก็จะเป็นการ describe ตัวตัวเองนิดนึงว่าเราอ่ะเป็นคนประมาณไหนแพทก็บอกไปว่าเราอ่ะเป็นคน extrovert นะครับ แล้วก็ขณะเรียนเนี่ยเราก็ทำงาน part time อยู่ด้วยอะไรเงี้ยทำงานไประหว่างเรียนสำหรับคำถามข้อที่2นะครับที่แพทได้ก็คือ How did you know this program ก็คือรู้จักโครงการนี้ได้ยังไงนะครับสำหรับคำตอบที่แพทตอบไปนะครับแพทก็ตอบว่า I know this program since I was in high school, but not really intend that much ก็คือรู้จักตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยแบบให้ความสนใจขนาดนั้น และณสมัยมปลายอ่ะคือภาษาอังกฤษแพทหง่อมากง่อยมาก เรารู้สึกว่ายังไงฉันก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสหลังจากนั้นเพิ่งมารู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่ปีที่แล้วที่เพื่อนแพทอ่ะจะไปอเมริกากันไป work and travel กัน คือปีที่แล้วโครงการเนี้ยค่อนข้างจะบูมใช่ไหมบูมยังไม่เท่าปีนี้นะปีนี้คือบูมจริงๆอ่ะเออเพราะฉะนั้นก็คือพอเรารู้ตั้งแต่ปีที่แล้วปุ๊บเราก็หาข้อมูล แล้วก็คุยกับที่บ้านหลังจากนั้นก็มาตัดสินใจสมัครแค่นั้นเองนี่คือคำตอบที่แพทตอบไป โอเค ต่อไปคำถามข้อที่ 3 นะครับเขาถามว่า Why would you like to join this program ทำไมถึงอยากเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ แพทก็ตอบไปประมาณว่า I like to join this program because I think it might be the same answer like others แพทพูดเกริ่นไปว่าคำตอบมันอาจจะฟังดูน่าเบื่อนะ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะตอบแบบนี้ ก็คือว่าฉันอยากจะได้ experience อยากจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็อยากจะไปใช้ภาษา แล้วก็ทาง คนที่สัมภาษณ์เขาบอกว่า no no it มันไม่ได้เป็นคำตอบที่น่าเบื่อเลย ฉันชอบฟังมากแพทก็ <laughs> โอเคโอเค อะไรประมาณนี้ไปหลังจากนั้นแพทก็บอกว่าอยากจะใช้โอกาสเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เราจะได้เจอการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆ เพราะว่างานที่แพทไปทำมันเป็นงานบริการใช่ไหมเออ เราก็จะได้แบบไปเรียนรู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบโดยตรงเลยฝึกแก้ปัญหาจริงๆ แล้วนี่มันเป็นการอยู่ต่างแดนอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเรียนรู้หลายๆ อย่าง ไม่สามารถจะแบบ มีใครมาคอยดูแลหรือว่าคอยป้อนอะไรได้อยู่แล้ว เราต้องแบบ help yourself อ๋อแล้วแพทก็พูดจบไปว่าอยากจะไปแล้วจะเอาประสบการณ์ที่ได้ทั้งหมดเนี่ยจะกลับมาปรับใช้กับงานในอนาคตที่เราจะทำต่อไปคำถามข้อที่ 4 นะครับคำถามข้อที่ 4 ที่แพทได้ก็คือเขาถามว่า Have you ever been to abroad before ก็คือเคยไปต่างประเทศมาบ้างไหมแพทก็บอกว่า definitely yes, I went to Hong Kong and Japan ต่อไปคำถามข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 เขาถามว่า What position would you like to do ไอ้ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะต้องไปลองสังเกตตัวเองแล้วก็ถามตัวเอง รู้ตัวเองให้มากๆว่าอยากจะทำงานอะไร เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็จะได้เห็นว่าเรามีความตั้งใจอยากจะไปจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแพทก็บอกไปว่า I like to do the position of crew member, server or barista ก็คือจะเป็นงานที่เป็นงานบริการซะมากกว่า แล้วก็งานที่เราค่อนข้างจะใกล้เคียงกับสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่สมัยเรียนที่ทำพาร์ทไทม์อยู่แล้ว มาถึงคำถามข้อที่ 6 กันแล้วครับทุกคน ข้อที่ 6 นะครับแพทได้คำถามที่ว่า What do you think about the word USA or when you hear the word USA or American people ก็คือคิดเห็นยังไงเมื่อได้ยินประเทศอเมริกาหรือนึกถึงคนอเมริกา ซึ่งบอกก่อนว่าคำถามข้อนี้นะครับเป็นคำถามที่แพทเก็งไว้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ pay attention ขนาดนั้น คือรู้สึกว่าฉันไม่โดนหรอก เพราะว่าตอนที่เราไปดูรีวิวมา คนที่โดนคำถามประมาณนี้น้อยมาก เราก็เลยแบบโอเค ไม่เตรียมไม่ได้แบบใส่ใจมันมาก แต่โอเคตอนสัมภาษณ์ก็คือแอบแอบ stun ไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ เราขอให้เขาแบบ repeat again เพราะเราฟังไม่ทัน แพทก็ตอบไปว่า When hearing the word US, one was coming to my mind is freedom. I mean freedom in respect and response and reasonably to others. I believe that American people are very nice or to stranger like the tourists, and they have a great welcoming to others, obviously. ก็คือแพทบอกว่าเมื่อได้ยินคำว่า US เนี่ย สิ่งที่เข้ามาในสมองเลยก็คือคำว่าอิสระ อิสระในที่หมายถึงอิสระที่จะเคารพแล้วก็มีเหตุผลกับคนอื่นๆ ก็คือเชื่อว่าคนอเมริกันอ่ะเขาจะ nice คือจะมีการต้อนรับขับสู้กับชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ อย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นนะครับแพทก็ตอบเพิ่มไปว่า In addition, I like the way they treat others without any judgment or crazy complaining ก็คือเขาไม่มีการตัดสินอะไรจากแบบภายนอกหรือว่าอะไรที่มัน unreasonable แต่แพทก็พูดเสริมไปนิดนึงว่า I know that there will be both of good and quite crazy people sometimes ก็คือแต่ฉันก็รู้เหมือนกันนะว่ามันไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนดีประเทศอเมริกาสวยหรูอย่างเดียวไม่ใช่เรารู้ว่าด้านมืดมันคืออะไรเหมือนกันข้อเสียที่เรากำลังจะไปเจอคืออะไรประมาณนี้ มาถึงคำถามข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 7 ข้อที่ 7 นะครับเขาถามว่า How do you deal with the people who are bullying you? ก็คือว่าคุณจะทำยังไงกับคนที่เขากำลังเข้ามาบูลลี่คุณก็คือเข้ามาแบบด่าทอว่าร้ายอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ซึ่งแพทจำได้แล้วว่าคำถามข้อนี้มาจากข้อที่แล้วก็คือ ตอนนี้เขาถามว่าคิดยังไงเมื่อได้ยินคำว่า USA หรือว่านึกถึงคนอเมริกันใช่ไหมตอนประโยคสุดท้ายได้แพทตอบไปว่าเออเราก็รู้ว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับ มันอาจจะมีคนที่เข้ามาบูลลี่เราอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันก็รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนดีกับคนน้อย เอ้ย คนน้อยว่ะ คนดีกับคนไม่ดีอ่ะ คนดีมันมีเยอะกว่าแค่นั้นเอง ซึ่งพอแพทพูดคำว่าบูลลี่เข้าไปในคำตอบข้อเมื่อกี้ใช่ไหมเขาก็เลยยิงมาคำถามข้อนี้ว่า แล้วคุณจะแก้ปัญหายังไงสำหรับคำตอบข้อนี้นะครับ แพทก็ตอบไปว่า To be honest, I think I'm an ignorant person. I mean that if I get treated with bad speech or get bullied, I will overlook them definitely. ก็คือว่าถ้าฉันรู้แล้วว่าฉันกำลังโดนบูลลี่หรือว่าโดนพ่นคำหยาบๆใส่ ฉันก็จะแบบมองข้ามมันไปเลยว่าฉันรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องรับมัน มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงอยู่แล้ว มันไม่ใช่ความจริง ฉันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องแบบ take action กับคำพูดแย่ๆเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่า I can ignore them because I know that it isn't real. They do not know the existing what they are talking about, so there is no any reason for me to take action. อ่ะ ประมาณนี้ หลังจากพอแพทพูดจบใช่ไหม เขาก็พูดขึ้นมาว่า เออ ดีนะ ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังจะสื่อ แต่ว่าการจะเป็น ignorant person อ่ะ มันไม่ใช่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ มันไม่ดีอะไรประมาณนี้นะเออ คุณไม่ควรจะแบบยอม เขาน่าจะเข้าใจว่าแพทอ่ะ น่าจะแบบเพิกเฉยไปแล้วก็แบบไม่สนใจ ไม่กล้าสู้อะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งแพทก็บอกว่า โอเค I understand, but I would like to say something more ก็คือว่า โอเค ฉันเข้าใจแต่ว่าฉันอยากจะขอพูดอะไรเพิ่มเติมหน่อย ก็คือว่า if those bullying are becoming a harassment, I won't stay in freeze. I will take action by talk to my manager or my friend for help, and then if it's becoming getting bad, I may call to the police.
โอเคครับทุกคนนี้ก็เป็นทั้งหมดของคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ หวังว่าคำถามแล้วก็คำตอบที่แพทตอบไปเอามาแชร์ในวันนี้น่าจะช่วยเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆที่กำลังอาจจะไปในปีหน้าๆเนี่ยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ จะได้เห็นถึงแนวคำตอบแล้วกันในแพทตอบไปว่าแพทตอบประมาณไหนนะครับ แล้วก็ให้ระวังกันดีๆ พยายามเอาเนื้อขึ้นมาตอบตั้งแต่แรก อย่าพลาดเหมือนแพทที่พูดจับฉ่ายซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะโดนลดคะแนนตรงนั้นได้นะครับยังไงก็ระวังกันด้วยเนาะโอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้เลยบ๊ายบายครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย มาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วครับข้อ